วันนี้นะครับเราจะมาเอารถ โฟล์กเต่าที่มันไม่มีขายใน Southern และ Legendary Motor นะครับ การเอารถครั้งนี้ไอการเอารถอันนี้คือเราต้องมีรถ เราต้องทำภารกิจของ English Dave ทั้งหมด สาม ภารกิจ มันจะมีภารกิจส่งพิซไอขโมยรถพิซซ่าหนึ่งอัน ขโมยรถสเก็ตหนึ่งอัน แล้วก็ไปขโมย แคคเกอร์หนึ่งอันนะครับ ถึงเราจะได้ รถคันนี้มา แต่ตอนนี้คือ ภารกิจสุดท้ายตอนรับรถเต่าแล้ว ไปดูนะครับว่ารถหน้าตาเป็นไง รถคันนี้จะไม่มีขายใน Warstock และ Southern นะครับ เอาหมุนชิบหายเลยรถ แล้วภารกิจที่ English Dave จะโทรมานี่คือ จะโทรมาทุก แปด ชั่วโมงในเวลาจริง หรือเอาง่ายๆคือวันละครั้งดีกว่าสำหรับคนที่ไม่เล่นบ่อย แล้วก็มาอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องทำ ภารกิจของอ่าไฮตัวใหม่ที่มันเป็นเคยอน เคโย ไฮนะครับ ให้เสร็จก่อน ถึงจะ English Dave จะโทรมาหาเรา เราต้องเป็นอ่าเป็นหัวไฮด้วยนะครับ เป็นคน ตั้งไฮเอง อยู่ไหนเนาะรถ รถจ๋า ไอ้หมุนจังเลยรถ มาแล้วจ้ารถจ๋าอยู่ไหนจ้าจอดชั้นไหนเนี่ย หาไม่เจอ ดาดฟ้าแน่นอนเลย นี่ไงน้องเต่ามาแล้ว ฟอกเต่า อย่างน่ารักเลย นั่นไง แล้วก็เข้าเข้าลงรถได้เลยนะครับ อันเนี้ย ง่ายๆแค่นี้ ไป เราไปดูกันดีกว่า แต่งอะไรได้บ้าง เนี่ยชื่อรถ BF Weevil ซึ่งรถคันนี้ไม่มีขายใน Southern แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน Southern และ Legendary ไม่มีนะครับ อันนี้แพทใหม่ ใน Southern ก็ไม่มี Southern มีแค่ โกติสามร้อยโกคาร์ดใหม่แค่นั้น ใน War Stock ก็ไม่มีนะ ใน Arena War ก็ไม่มี ซึ่งเป็นรถที่ต้องทำภารกิจเอาอย่างเดียว ในตอนนี้ อืมก็จะลงถึง แล้วทำไมเมื่อกี้ข้าพเจ้าไม่โดดลงมา ไปแล้วไปแล้ววันเวด้วยย้อนสอนด้วย ไปเราไปลองแต่งกันดีกว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหขี่รถอะไรของเราเนี่ย อุ้ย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  บี เอฟ Compact อยู่ในคลาส Compact นะคนเนี้ย จัดไป
There, looks like the day you want.
ของแต่งอย่างเยอะ แบบกันชนพลาสติก ลิ้นพลาสติก ลิ้นคาร์บอน โนบับเบิล กันชนแบบ โอ้โห บักกันชน buggy มาเต็ม โอ้ ของเล่นเยอะอยู่นะเนี่ย กันชนหลัง โห ไม่มีเครื่อง มาเต็มจริงๆ รอบนี้แต่งเป็น ฟอกเต่าซิ่งมัน เครื่องจัดเต็ม
Should give you a bit more power.
เบรกจัดเต็ม ท่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรถบ้านเราไปรถบ้าน อืมอย่างนี้สิ ครับ
Your neighbors are going to love you.
ท่อทั้งหมดนะที่มี โอ้โห มีท่อทองเหรอ อ๋อ ท่อทองท่อเดิม เฟนเดอร์ โอ้โห เอาโป่งออก เกินไป นี่ buggy ชัดๆ ซุ้มเดิมแล้วกัน หืม ไม่มีซุ้ม เป็น buggy เลยจ้า ซุ้มคาร์บอน มีตาด้วย น่ารักจัด มีตาหวานด้วย hood hood เดิม hood accessory โอ้โห Adventure Pack ลาย อันนี้คือสีล้วน นี่ hot rod โอ้โห พี่เพอร์ กันสีสนิม บี เอ็ม นี่ เรานี่แหละ สีสนิม แล้วคุณโป ลายดอก โอ้โห มาเพียบ นี่เราจะเป็นนี่แหละ เป็นรถซิ่งเป็นรถซิ่ง สี สี สีแรกที่สามารถเปลี่ยนได้คือครึ่งคันบน และสีอันที่สองคือขึ้นคันล่างนะครับ เรามาดูสีภายใน โอ้โห เปลี่ยนได้ทุกสีเลย เน้นสีเดิมก่อนแล้วกัน roll bar เป็นก็โอ้ย roll bar เป็น half roll bar อันแรก อันที่สองเป็น roll bar เต็มเหรอ เป็น half roll bar อ๋อ เป็น half roll bar sport seat อ๋อ เป็น อันนี้เป็น sport seat half roll bar street seat sport กับ street ก็เหมือนกันเลย แต่แค่ roll bar เพิ่มขึ้น นี่ หลบ drift สวยจริง ทรงนี้แล้วกัน ทรงมันได้ ลบ โอ้ ได้หลายแนวเนี่ย ของคอนเซปต์ก่อน รถซิ่งเราเป็นรถซิ่ง สกัดข้าง มีถังน้ำมันด้วย เดี๋ยวนะ นี่แหละ เราต้องมีสเกิร์ตเข้ามา อ่า อย่างนี้แหละ
Yeah, that's what I'm talking about.
สปอย เลอร์โอ้โห นี่ สปอยเลอร์หล่อๆ drag spoiler racing spoiler นี่เป็น racing พอ ยัง ไม่ขั้น drag
That is fresh to death.
โอ้โห กดลง โอ้โห รอแบะสุดๆอืม เลสไม่ไหวมั้ง สปอร์ตพอ สปอร์ตพอ จะซองลาย Transmission เทอร์โบจะเต็ม
You are officially boosted, my friend.
วิวเราก็มา street เลย นี่เราใส่ center lock รถสนาม รถสนาม
Beautiful. L S Custom Style.
นี่แหละ สุดๆ try try จัดหล่อๆจัดหล่อๆนี่สุด Windows อ่ะใส่สโมกหน่อยแล้วกัน ดูซิมันจะแรงไหม ต้องไปลองต้องไปลอง โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง มองแป๊บ นี่คือการลองนะครับ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ร้อยยี่ถึงไหมไม่ถึงไม่ถึงประมาณร้อยสิบครับคันนี้ ป่ะ จบ อย่าลืมไปเอานะครับรถฟรี สำหรับคนที่ผ่านไฮ ล่าสุดแล้วแล้วก็มันรอสาม mission จาก English Dave นะครับไปละ บ๊ายบาย